คำว่ากลัวกับคำว่าโอกาสฟังดูแล้วสองคำนี้มันต่างกันต่างกันสำหรับเรานะสามปีที่แล้วตั้งแต่มีโควิดเนี่ยมีใครเชื่อไหมอะว่าเราบาดเจ็บสาหัสมากเราขาดทุนไปสิบกว่าล้านแล้วเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เรากลัวทำให้เราไม่กล้าออก product ใหม่จริงๆนะเรารู้สึกว่าเรากลัวความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มันไม่แน่นอนกังวลไปทุกอย่างกลับมานั่งย้อนมองนะเราก็คิดว่าช่วงเวลานั้นแหละในวิกฤตอ่ะมันก็มีโอกาสให้เราอยู่คือโอกาสที่เราจะได้มานั่งคิดพิจารณาย้อนดูว่าอะไรคือข้อดีข้อเสียแล้วเนี่ย work แล้วก็ที่ทำแล้วไม่ work ก็จะเอามาปรับปรุงโปรเจกต์ต่อไปในอนาคตค่ะกลับไปย้อนมองดูอีกทีอ่าถ้าไม่มีวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้อันที่เราเนี่ยได้ตกผลึกค่ะเราก็อยากจะทำ product ใหม่ซึ่งสิ่งนั้นนะคะก็คือครีมกันแดดจ้าโอ้แต่กว่าจะออกมาเป็นกันแดดตัวนี้ทุกคนเราก็ถามทั้งตัวเองแล้วก็ถามทั้งทีมงานแล้วก็ research ข้อมูลพอสมควรค่ะว่ากันแดดที่เราจะทำออกมาเนี่ยจะมาแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าของเราเราไม่อยากทำ product ออกมาแล้วใช้ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่คิดว่าแบบนี้แหละถ้าเราทำออกมาลูกค้าต้องชอบแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการคือแนวคิดแบบเดิมของเราที่ทำแล้วไม่ work ค่ะ test กันแดดมาสองปีแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังไม่คลอดเลย